brandy มันก็คือเหล้ากลั่นจากผลไม้ โดยส่วนใหญ่แล้วเขามักจะใช้องุ่นมาเป็นวัตถุดิบหลักในการหมักให้เป็นไวน์ก่อน แล้วค่อยนำมากลั่นให้เป็นบรั่นดีค่ะ ซึ่งบรั่นดีที่ขายกันทั่วไปตามท้องตลาดที่เราเห็นก็จะมีอยู่สามประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง บรั่นดีพื้นเมือง สอง บรั่นดีมาตรฐาน สาม บรั่นดีเกรดสูง เช่น cognac หรืออาร์มายัก ทั้งๆที่เราก็ทราบกันดีว่าบรั่นดีเกรดสูงมันมีทั้ง cognac และ armagnac แต่ทำไมดูเหมือนว่า cognac จะได้รับความนิยมมากกว่า armagnac ล่ะ วันนี้ al Society ก็เลยจะมาขอเฉลยเหตุผลที่เรามักจะได้ยินหรือคุ้นเคยกับ cognac มากกว่า armagnac ค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่า armagnac ไม่ใช่ว่ามันได้รับความนิยมน้อยกว่า cognac หรอกนะคะ เพียงแต่ว่า armagnac มันหาซื้อได้ยากกว่า cognac มากค่ะ แม้แต่โรงกลั่นใหญ่ๆ ก็ยังมีการผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคเลยค่ะ สาเหตุที่มันผลิตไม่เพียงพอสักที นั่นเป็นเพราะ armagnac มันมีขั้นตอนการผลิตที่ค่อนข้างซับซ้อนกว่า cognac นั่นเอง สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบเกี่ยวกับ armagnac นั่นก็คือมันได้ถือกำเนิดมาตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด และถือได้ว่า armagnac เป็นสุรากลั่นที่เก่าแก่ที่สุดเลยล่ะค่ะ ฮันแน่ แอบว่าน่าจะมีคนคิดแล้วใช่ไหมคะ ว่าอ้าว และ cognac มันไม่เก่าแก่หรอ คำตอบคือก็เก่าแก่เหมือนกันค่ะ แต่ไม่เท่ากับ armagnac เพราะกว่า cognac จะถือกำเนิดขึ้นมา ก็หลังจากที่มี armagnac มา สองร้อย ปีแล้วนั่นเอง สถานที่ผลิต armagnac จะอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศส ในแคว้นกาโซนี ที่นี่เนี่ยมีอุตสาหกรรมน้อยมาก และภูมิประเทศค่อนข้างราบเรียบ เป็นสีเขียวมาก ผู้คนเป็นมิตร มีการใช้ชีวิตที่เงียบสงบกว่าผู้คนในแคว้นคอนยักทางตอนเหนือโดยสิ้นเชิงค่ะ และพื้นที่ในการผลิต armagnac ก็จะต้องเป็นพื้นที่ควบคุมเท่านั้น ซึ่งในที่นี้จะมีอยู่สามเขตด้วยกันคือ หนึ่ง บัสอามายัก แม้ว่าบัสอามายักจะมีพื้นที่ขนาดเล็กที่สุด แต่ในทางกลับกัน ที่นี่คือพื้นที่ที่เป็นแหล่งผลิต armagnac ที่ใหญ่ที่สุด โดยคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ armagnac ที่ผลิตทั้งหมดเลยค่ะ พื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยดินปนทราย มันจึงทำให้องุ่นที่ปลูกในเขตนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ armagnac ในเขตนี้เป็น armagnac ที่ดีที่สุดนั่นเอง สอง เตนาเรเซ่ พื้นที่นี้จะใหญ่กว่าบาสอามายักเล็กน้อย โดยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตรงนี้จะเป็นไร่องุ่นที่ใช้ในการผลิตอามายักทั้งหมดเลยค่ะ แต่ดินในเขตนี้จะเป็นดินเหนียวและหินปูน นั่นทำให้อามายักที่ผลิตจากเขตนี้จะมีความแตกต่างไม่เหมือนใครเช่นกัน สาม โออามายัก พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทั้งสามเขต และมันได้ล้อมรอบเตนาเลเซ่ทั้งสามด้าน คือเหนือ ตะวันออก และใต้ค่ะ เนื่องจากพื้นดินในเขตนี้มีหินปูนอยู่เป็นจำนวนมาก มันจึงทำให้ที่นี่มีการปลูกองุ่นเป็นจำนวนไม่มากนักค่ะ อะอะอะขอขัดจังหวะสักครู่ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะ เชิญชมคลิปกันต่อได้เลยค่ะ โดยปกติแล้ว armagnac เขาจะใช้องุ่นอยู่ไม่กี่สายพันธุ์ในการผลิต ที่ใช้บ่อยที่สุดคือ อูยีบรัง ซึ่งครอบครอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไร่องุ่น armagnac ตามด้วยองุ่นพันธุ์ลูกผสม บาโก ถัดมาก็เป็นโคลัมบาดและฟรอยบองเช่ที่หายาก และถือได้ว่าเปราะบางกว่าพันธุ์อื่นๆ องุ่นเหล่านี้มีความเป็นกรดสูงและมีน้ำตาลต่ำ ซึ่งทำให้เหมาะสำหรับการสร้างสุราที่มีรสชาติที่ซับซ้อน เขาจะนำองุ่นเหล่านี้มาผ่านกระบวนการหมักเพื่อให้ได้เป็นไวน์ จากนั้นก็เอาไวน์มาทำการกลั่นให้เป็น brandy ซึ่งในสมัยก่อนเขาจะใช้หม้อกลั่นแบบ pot still แต่เมื่อถึงศตวรรษที่ สิบเก้า เขาก็นิยมมาใช้หม้อกลั่นแบบ column still มากกว่าค่ะ การกลั่น armagnac เนี่ย เขาจะกลั่นกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่เหมือนกับ cognac นะคะ เพราะ cognac เขาจะกลั่นสองครั้ง โดย armagnac ที่กลั่นแล้วจะมีปริมาณ alcohol อยู่ที่ ห้าสิบสองถึงเจ็ดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเขาก็จะนำมันไปบ่มต่อในถังไม้โอ๊ก จึงจะได้ brandy ที่เรียกว่า armagnac ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่คอบรั่นดีต้องรู้ นั่นก็คือ armagnac จะมีแต่ผู้ผลิตรายเล็กๆเท่านั้น ถึงผู้ผลิตบางกลุ่มจะถือว่าเป็นรายใหญ่ แต่กำลังในการผลิตก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านขวดต่อปีเท่านั้นแหละค่ะ นั่นเป็นเพราะผู้ผลิต armagnac ทั้งหลายต้องการผลิตบรั่นดีที่มีคุณภาพสูงสุด พวกเขาจึงใช้ความประณีตและซับซ้อนมากๆ แบบนี้เราจะเรียกบรั่นดี homemade ได้ไหมล่ะคะเนี่ย แล้วสมัยโบราณ armagnac เขาก็มีชื่อเสียงในด้านเครื่องดื่มรักษาโรคได้ถึง สี่สิบ โรคเลย แถมยังช่วยรักษาความเยาว์วัยและชะลอความชราด้วยนะคะ อันนี้จริงไม่จริงแอดไม่รู้ แต่มันก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาค่ะ ในช่วงหลังๆ การซื้อขาย armagnac กลายเป็นเรื่องยากมากขึ้น ไม่เพียงแต่ในตลาดต่างประเทศนะคะ เพราะตลาด armagnac ในประเทศเองก็ยังมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคเลย ถ้าให้เทียบกับ cognac ตลาด armagnac เนี่ยมีขนาดเพียงประมาณหนึ่งในสิบของตลาด cognac เท่านั้นละค่ะ ด้วยเหตุนี้มันจึงสร้างความต้องการให้กลุ่มผู้บริโภคสุดๆ คุณผู้ชมลองทายกันไหมคะ ว่าผลที่ตามมาอีกคืออะไร ติ๊กตอก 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 เฉลย เมื่อของมันหายาก มันก็มีราคาสูงปรี๊ดเลยสิคะ เท่านั้นยังไม่พอ ความหายากถือเป็นช่องโหว่ชั้นดีอย่างหนึ่งกับพวกมิจทั้งหลาย เพราะมีคนทำของปลอมขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็แอบมาจำหน่าย โดยคนกลุ่มนี้จะใช้เหตุผลว่า เนี่ย armagnac ของแท้เลยนะ เอาไหม มันหายากสุดๆ ที่หามาได้ก็มีไม่มากซะด้วย หมดแล้วหมดเลย ในฐานะผู้บริโภคที่มีความต้องการสูง ได้ยินแบบนี้ก็รีบคว้าเลยสิคะ มันจึงทำให้คนจำนวนไม่น้อย ต้องตกเป็นเหยื่อให้แก่มิจฉาชีพพวกนี้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ ถือว่าแอดเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง แล้วก็เตือนภัยกันไปในตัวเลยแล้วกันนะคะ วันนี้แอดก็หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับ armagnac กันมากขึ้นแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะ วันนี้สวัสดีค่ะ